ตอนนี้เราเดินมากันถึงที่ เมอร์ไลออนเรียบร้อย และนี่แหละครับ มาถึงแล้วสิงคโปร์ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับกรุงเทพ กรุงเทพถึงสิงคโปร์โอ้โหแทบจะเป็นลม นี่ครับ มาถึงแล้ว มาถึงเรียบร้อย ก็ สำหรับวันนี้ทริปสิงคโปร์กรุงเทพสิงคโปร์ก็ จบไปเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอนั่งพักยาวๆ ที่นี่ โอ้โห ก็สรุปการเดินทางนะครับ ก็คือกรุงเทพอภิวัฒน์มาสุไหงโกลกด้วยรถไฟรฟทนะครับ แล้วก็ นั่งรถเมล์ของมาเลเซียนะครับ จาก ด่านรันเตาปันจันนะครับ มาที่ สถานีรถไฟ ปาซีมัดในประเทศมาเลนะครับ แล้วก็จองตั๋วล่วงหน้าของรถไฟ KTM มาเลเนี่ยแหละรถไฟสถานีปาซีมัดมาถึง JB Central นะครับ แล้วก็นั่งรถบัส ข้ามมานะเขาคิดทั้งหมด เขาคิดผม เขาคิดเหมาไปเลยอะ5 ริงกิตนะเพราะผมไม่รู้ผมบอกไม่รู้หรอกจะไปไหน แล้วผมก็ลงมา ตรงรถไฟเขาคิด5 ริงกิตที่ผมจ่ายไป แล้วก็ นั่งมาที่สถานี MRT ก็ขึ้น MRT Woodland แล้วก็มาลง MRT ไม่ใช่ MRT Woodland MRT Mersing แล้วก็มาลง MRT Raffles Place นะครับ ก็เดินมาเรื่อยๆ ก็ถึงนี่เลยครับ มีสองมุมเลยนะ ตรงนี้นะครับ โอเคตอนนี้ผมมาพิกเกอร์ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ โอเค เราขอจบกันที่เมืองสิงคโปร์ครับ